แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เข้าใจปะฮัลโหล
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่เกม Free Fire นะครับ ก็วันนี้เราอยู่คอนเทนต์เอ่อเล่นเกมตอนกลางคืนก่อนนอนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์นะ ก็ต้องไปโรงเรียนนะ ก็คือว่าคอนเทนต์นี้ก็คือ ถ้าสมมุติว่าผมเล่นจบตอนนี้แล้วผมไม่ชนะนะครับ ก็ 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 ก็จะตัดจบแล้วไปนอนเลยนะครับ โอเคไป let's go อ่าอันนี้คือผมกดหนึ่งสี่นะแต่ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละเออถ้าสมมุติว่าทุกคนสังเกตดีๆนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
กดลงเลย โห คนเป็นหนอนเลยอะ ผมว่าผมตายแน่เลยวะ ได้นอนแล้วท่านผู้ชม
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
ถ้ายิ่งตายเร็วยิ่งได้นอนเร็วนะ
ได้ปืนแล้ว
เอ้า เอ้า เอาอย่างนี้ก็ได้นอนแล้วอะดิ